สวัสดีครับผมวันนี้ทางช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรนะครับ จะมาอัปเดตข้าวที่หว่านไป เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ก็อายุได้ 15 วันพอดีนะครับ วันนี้วันที่ 14 วันที่ 30 นะครับ อายุ 15 วันพอดีนะครับ ยังไงครับกำลังงามเลย ความสูงก็ได้ประมาณ 1 คืบนะครับ สูงประมาณ 1 คืบมือ สูงกว่ามือผมละ เป็นไงครับสวยงามมากครับ นี่ข้าว อาทิตย์เมื่อกี้นี่โดนฝนไปทั้งอาทิตย์เลยนะครับ มาวันนี้ก็โอเคครับสมบูรณ์แข็งแรงดี กำลังเขียวขจีเลยครับ อายุ 15 วัน ข้าวมะลิดำกข83หรือหนองคาย62นะครับ เห็นไหมครับ กำลังงามครับไม่มี โรคแมลงอะไรมารบกวน ใบก็เขียวสดดีปกตินะครับ จะออกสีเขียวๆคล้ำๆหน่อยนะครับอายุได้ 15 วันครับวันนี้ มะลิดำกข83นี่มาดูมุมสูงนะครับ สังเกตได้แปลงรอบข้างผม เขาปักดำหมดแล้วครับ เพราะว่าข้าวตัวนี้มันจะเป็นข้าวกลางนะครับ จะเก็บเกี่ยวประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน มันจะ ออกรวงพร้อมกันพอดีกับ ข้างๆจะเป็นกข6หมดเลยนะครับส่วนใหญ่ข้าวเหนียวกข6ภูไทย แต่ของผมปีนี้ทำพิเศษ มะลิดำกข83นะครับ นี่ครับกำลังงามเลยครับผม มะลิดำกข83หนองคาย62นะครับ มาอัปเดตว่า เจริญเติบโตดีมากเลยครับผมนี่ ความยาวประมาณ1คืบมือ ประมาณ20 เซน กำลังเขียวขจีมากเลยครับ สำหรับหลายท่านนะครับที่สอบถามว่า เวลาในคลิปที่แล้วที่ผมทำไปก็คือ ถอนกล้ายังไง หว่านกล้ายังไงให้ถอนง่ายก็คือ เนี่ยครับมันจะมีร่องน้ำอยู่ระหว่างแปลงผมจะทำเป็นแปลงคล้ายๆแปลงผักนะครับ4แปลงเห็นไหมครับ แล้วก็แต่ละแปลงจะมี สังเกตดีๆมันจะเป็นร่องน้ำร่องน้ำนะครับร่องน้ำ ถ้าเป็นชิดคันนานี้มันจะเป็นร่องใหญ่ เห็นไหมครับจะเป็นร่องใหญ่ แต่ฝั่งนี้จะเป็นน้ำเห็นไหมครับข้างๆผมจะเป็นน้ำหมดเลย อันนี้คันนาที่ ทำเองนะครับจะเป็นน้ำ เนี่ยมันจะเป็นร่องน้ำแล้วก็จะมีท่อระบายน้ำอยู่ตรง นี้นะครับนี่ตรงนี้ท่อระบายน้ำหนึ่งจุดแล้วก็อีกหนึ่งจุดจะอยู่ตรงท้ายแปลงตรงมุมนี้ เมื่อเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลลงร่อง แล้วก็ไหลออกสู่แปลงข้างๆซึ่งมีระดับที่ต่ำกว่านะครับ เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่า เราจะไม่ให้น้ำขังในแปลงเลยเพื่อไม่ให้รากมันหยั่งลึกนะครับ มันจะทำให้เราถอนกล้าง่ายขึ้น เห็นไหมครับ มันก็จะมีเทคนิควิธีอยู่นะครับ มะลิดำกข83อายุ15วันครับผม นี่นะครับก็จะเป็นร่องน้ำระหว่างแปลงนะครับ ไปเราไปดูข้างหลังกันว่าเป็นยังไงนี่ครับเวลาฝนตกมาน้ำก็จะไหล ลงสู่ร่องน้ำตรงนี้ ซึ่งจะมีอยู่ ทั้งหมด4ร่องนะครับ นี่คือท้ายแปลง เมื่อไหลของแต่ละร่องออกมามันจะมารวมกัน ไหลๆๆออกมามันก็จะมารวมกันตรงนี้ แต่ว่า ไอ้รูระบายตรงนี้น้ำข้างบนผมสูงกว่านะครับแต่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีน้ำคือมันสามารถน้ำไหลออกได้ แต่ตอนนี้แล้วมันก็จะไหลไปรวมกันอยู่ ตรงมุม ตรงนี้นะครับมันก็จะไหลออกไป นี่มาดูแปลงกล้าผมครับ มะลิดำกข83อายุ15วันครับมาชมทุ่งยามเย็น ชมทุ่งแปลงผัก แปลงข้าวยามเย็นครับ กำลังโตเลยครับกำลังงามเลย อายุ15วันครับ มาชมสวนครับชม แปลงผัก นะครับรอบข้างของผมแต่ละแปลง เขาก็ปักดำกันเสร็จหมดแล้วครับ มันเหลือเฉพาะแปลงผม ที่ปักดำช้าเพราะว่า มันเป็นข้าวกลางนะครับอายุ มันจะ ออกรวงเร็วกว่าข้าวปกติ ก็เลยจะดำช้ากว่าข้าวปกตินะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่ง มะลิดำกข83ครับผมน้ำทั้งหมดนะครับที่ผมยืนนี้ก็คือ ท่วมหน้าแข้งครับเนี่ยครับน้ำก็จะประมาณนี้ <laughs> นี่ครับมะลิดำกข83อายุ15วันครับผม พาชมทุ่งนายามเย็นครับวันนี้ เวลาก็ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ แต่ว่าพระอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ตกดิน มาชมวิวภูเขาถิ่นผู้ไทยครับผม ภูเขาล้อมรอบ มะลิดำกข83อายุ15วัน วันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันโอกาสต่อไป ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
<laughs> ฝากอะไรนะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ